สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคู่ที่หนึ่งครับเป็นมวยรอบปูนเสือที่ ยี่สิบสาม สายสี่นัดที่สามนะครับฝ่ายแดงก็คือนิวปกรณ์สอโชคมีชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สองนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบสาม สายดีนัดที่สามนะครับฝ่ายแดงก็คือหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดาพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ คู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ และคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงก็คือเพชรพลันชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์ผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับดูได้สี่อาทิตย์ถ้าท่านสนใจราคาทางไลน์นะครับเป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกันอีกสองคู่นะครับและสัปดาห์นี้ก็จะ ได้รู้แล้วว่าใครจะผ่านเข้ารอบแปดคนสุดท้ายคนที่หกคนที่เจ็ดและก็คนที่แปดนะครับสัปดาห์นี้ก็จะครบแปดคนแล้วนะครับหลังจากจบมวยคู่ที่สองครับสัปดาห์นี้ก็จะครบ ผ่านเข้ารอบแปดคนครบแปดคนแล้วนะครับก็จะมีการจับสลากแบ่งสายกันนะครับหลังจากจบคู่ที่สองนะครับแล้วก็จะกำหนดวันชกในรอบที่สองรอบแปดคนสุดท้ายต่อไปนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามสายสี่นะครับนัดที่สามนะครับคู่นี้คนชนะจะคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบที่เจ็ดนะครับส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับหรือว่ามรวมใจเพื่อนหรือว่าโรงเรียนกีฬานราธิวาสนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่ายอดมวยเยี่ยมยุทธมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์นี่เป็นนักชกจากนราธิวาสวัยสิบเจ็ดปีนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะครับ มีเสี่ยตู่สอโชคมีชัยนะครับสุรกิจมิ่งเมืองครับเป็นคนดูแลนะครับ ดีกรีแชมป์มวยรากหญ้าสู่สากล อ่าสี่อ่า หนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับดีกรีแชมป์ไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะ ชนะ ชนะคะแนนทางด้านเพชรโพงามนะครับสคงกระพันที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ มวยไทยรากหญ้าสู่สากลซีซั่นที่สองในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับแต่ว่าจากข้อมูลนะครับชนะบายนะครับเพราะว่าทางด้านเพชรโพงามก่อนชกนี่มีอาการป่วยนะครับรักษาอาการป่วยหายไม่ทันนะครับแพทย์ไม่อนุญาตให้ขึ้นชกนะครับกลัวเกิดอันตรายนะครับทางด้าน นิวปกรณ์ก็เลยชนะบายทางด้านเพชรโพงามแล้วก็คว้าแชมป์มวย มวยไทยรักยาสู่สากลมาครองครับหลังจากนั้นนะครับก็มาร่วมแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามนัดแรกนะครับก็แพ้คะแนนเป็กปตททองทวีที่เวทีช่องเจ็ดครับล่าสุดนะครับนัดที่สองในมวยรอบชนะคะแนนสิทธิ์รักปอไผ่แดงที่เวทีช่องเจ็ดสี่สามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดนาทีเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยวัยสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พดุงชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีคุณพดุงชัยพันลุมานครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางครับที่จังหวัดพิษณุโลกหลังจากนั้นก็เข้าสู่มวยรอบนัดแรกนะครับชนะคะแนนสิทธิ์รักปอไผ่แดงที่เวทีช่องเจ็ดล่าสุดนะครับมวยรอบครั้งที่สองนะครับแพ้คะแนนเป็กปตททองทวีที่เวทีช่องเจ็ดครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับคู่นี้ชกมาประมาณคนละ ห้าสิบถึงหกสิบ ไฟด้วยกันนะครับกระดูกมวยชกมวยนี่ใกล้ๆกันนะครับเนี่ยน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงนะครับปล่อยหนึ่งร้อยอ่าปล่อยห้าสิบสามกิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินปล่อยห้าสิบสองกิโลนะครับน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงจะดูหนักกว่านะครับส่วนสูงสรีระก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูสูงกว่าลอยกว่านิดๆนะครับก็ก่อนการร่วมแข่งขันมวยรอบนัดนี้ครั้งนี้นะครับดูว่า ทางด้านฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยสุขถูกคาดหมายให้เป็นหนึ่งในตัวเจ๋งตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์กลุ่มด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับดูว่าสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็หนักกว่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะยอดนาทีนะครับพดวงชัยมวยไทยยิมไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นคนที่เจ็ดได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสามสายดีนะครับนัดที่สามครับคู่นี้คนชนะจะคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบที่แปดนะครับคนแพ้ก็จะตกรอบทันทีนะครับ จบคู่นี้ก็จะได้นักมวยที่ผ่านเข้ารอบแปดคนสุดท้ายครบแปดคนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการจับสลากแบ่งสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็คือนิวหนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะครับหรือว่าดาวตรังอีสานควนปิงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับหนึ่งสยามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังวัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงไล่แขนขวางหน้าปั้มตีรุนแรงนะครับฟอร์มสดเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายอีกหนึ่งคนเลยนะครับใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับเป็นมวยเก่งจากภูธรนะครับและก็ได้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับ สถิติของทางด้านฝ่ายแดงนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับห้าไฟหลังสุดนะครับก็ ชนะรวดทั้งห้าไฟนะครับแต่ว่าเป็นการ ชกที่เวทีภูธรสี่ไฟนะครับแล้วก็ชนะน็อกทั้งสิ้นเลยนะครับชนะน็อกที่เวทีภูธรมาสี่ไฟนะครับล่าสุดเข้ามาต่อยใช้สิทธิ์ตัวสำรองต่อยมารอบปูนเสือก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องชนะคะแนนคู่ต่อสู้มานะครับก็ถือว่าฟอร์มสดเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับณรงค์เดชเกียรติจำรูนที่จังหวัดสระบุรีนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สองนะครับศิวกรสอรุ่งเจริญกิจที่จังหวัดลพบุรีนะครับล่าสุดนะครับใช้สิทธิ์ตัวสำรองนะครับมาชกมวยรอบปูนเสือก็ชนะคะแนนโรบคอปออุดอุดรที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีวัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรจินดาที่จังหวัดลพบุรีนะครับก็หลังมีอาจอาจจะมีการไปฝากปั้มฝากซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่จังหวัดสระบุรีด้วยนะครับก็มีทางด้าน พันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดานะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านเพชรตะวันครับเพชรตะวันนี่ก็เป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนนะครับขวางหน้าค้ำแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มดูเป็นรองนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้คะแนนนิติกรสวนน้ำทานทีรีนะครับที่เวทีช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นนะครับเข้าสู่มวยรอบ นัดแรกนะครับชนะน็อกยกที่หนึ่งครับเจริญดวงบุญลนามวยไทยที่เวทีช่องเจ็ดนะครับวันนั้นชนะเตะก้านคอชนะน็อกไปแบบเด็ดขาดนะครับล่าสุดนะครับต่อยมวยรอบนัดที่สองแพ้คะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรีที่เวทีช่องเจ็ดนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้เป็นรองครับแพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแต่อย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนี้เป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับเคยวาดลวดลายที่เวทีเมืองกรุงไว้นะครับแต่ก็เหลือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณหนึ่งปีกับอีกสามเดือนนะครับกลับมาไฟแรกในไฟล่าสุดนะครับในรอบหนึ่งปีกับสามเดือนที่เวทีเมืองกรุงก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะโรบคอปออุดรนะครับในมวยรอบใช้สิทธิ์ตัวสำรองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็ตะเวนชกที่เวทีภูธรแล้วก็ฟอร์มสดเลยนะครับสี่ไฟหลังสุดที่เวทีภูธรชนะน็อกมารวดเลยนะครับร่างกายดีฟอร์มสดนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึง ชื่อมวยกระดูกมวยที่เวทีเมืองกรุงผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะชกมวยที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับช่วงหลังๆนี้จะชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงตลอดครับแต่ละเรื่องหัวจิตหัวใจนะครับดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่มีชนะน็อกยกที่หนึ่ง หนึ่งไฟนะครับอีกสองไฟนะครับก็แพ้ทั้งสองไฟนะครับแล้วก็แพ้ไปแบบหมดแรงไปปลายนะครับต้นๆจังหวะฝีไม้ลายมือดูดีนะครับแต่ว่าไปปลายเหี่ยวให้เห็นทั้งสองไฟเลยนะครับเป็นนักมวยที่แรงปลายดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ฝีไม้ลายมือนี่ดูว่าค่อนข้างดีนะครับ คู่นี้คู่นี้ผมมองว่าทางด้านต้นๆนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับดูสรีระส่วนสูงได้ร้อยกว่าสูงกว่านิดๆจังหวะฝีไม้ลายมือก็ดูดีต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนครับปลายๆก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเหี่ยวปลายเหมือนสามไฟที่ผ่านมาหรือกันหรือเปล่านะครับถ้าไม่เหี่ยวปลายไม่หมดแรงนะครับผมมองว่าน่าจะเอาชนะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะครับไปได้แบบสนุกนะครับเรื่องหัวจิตหัวใจทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งสยามจะดวงโตกว่านะครับแต่ฝีไม้ลายมือบวกกระดูกที่เวทีเมืองกรุงทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าครับคู่นี้ต้นๆให้แนะนำให้เข้าที่ฝ่ายแดงไปก่อนนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับปลายๆน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบังทุนได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าปลายๆแรงปลายทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับแต่ต้นๆน่าจะนำไปก่อนแน่นอนนะครับฝีไม้ลายมือดูดีครับคู่นี้นะครับต้นๆคู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับวันนี้จังหวะฝีไม้ลายมือดูดีกว่านะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงก็มาก่อนด้วยนะครับก็วันนี้น่าจะต้นๆนำไปก่อนไปปลายถ้าประคองเกมดีๆมีโต้มีเถียงตลอดนะครับน่าจะประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้านหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับ คู่ที่สองครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับต้นๆเข้าได้ก่อนนะครับแต่ว่าปลายๆถ้ามีราคาแนะนำให้บังทุนด้วยครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับชื่อเก่าก็ภาคภูมิเกียรติเจริญชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับหรือว่าสอเดชพันธ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรนะครับผู้จัดการสตาฟอ่าแล้วก็มีเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับมีเสียศักดิ์นะครับศักดาชุมเกตนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงไล่แขนปั้มตีเหนียวแน่นนะครับ หน้าเสือบรรยากาศก็น่าจะค่อนข้างจะดูดีนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สายทีมงานคนจัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับแล้วก็เคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะคะแนนฤทธิชัยปอพินพัฒน์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สองสิริชัยสอพงษ์อมรที่เวทีช่องเจ็ดล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่สามวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับที่เวทีช่องเจ็ดสามฟอร์มล่าสุดชนะรวดทั้งสามไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษเป็นนักชกจากจังหวัดตรังวัยสิบเก้าปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีปาโจลูกบ้านใหญ่นะครับประวิตรถืออยู่นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุน ทางด้านฝ่ายน้ำเงินวันวิเศษเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเปิดเกมนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าฟอร์มเป็นรองครับแล้วก็ที่สำคัญเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะคะแนนเพชรตาปีพียูผ้าใบนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่สามเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่เวทีช่องเจ็ดล่าสุดนะครับชนะคะแนนธีรเดชช้างนครศรีที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่ฟอร์มเป็นรองนะครับชนะสองไฟแล้วก็สรุปแพ้หนึ่งไฟนะครับคู่นี้สามฟอร์มล่าสุดทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับแปดตุลาคมปีหกหกนะครับก็น่าจะประมาณหกเดือนที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ที่ชนะน็อกมาได้ในยกที่สามนะครับวันนั้นต้องบอกว่าต้นๆทางด้านฝ่ายแดงดูนำไปก่อนนะครับแต่ว่าช่วงต้นยกที่สามนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินตามมาตีเสมอนะครับทำท่าจะแซงเหมือนกันนะครับแต่ว่าไปพลาดโดนหมัดของทางด้านฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์หลับแล้วก็แพ้พ่ายน็อกไปในยกที่สามนะครับวันนั้นทำท่าจะมาดีแล้วนะครับแต่ว่าไป พลาดแล้วก็แพ้น็อกไปนะครับสำหรับวันวิเศษครับแต่ว่าหลังจากที่ทางด้านวันวิเศษแพ้น็อกให้กับทางด้านเด่นพยัคฆ์มาแล้วนะครับก็มีการเคลื่อนไหวร่างกายอีกหนึ่งไฟนะครับโดยไปชนะธีรเดชช้างนครศรีที่เวทีราชดำเนินมานะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด่นพยัคฆ์หลังจากที่เอาชนะน็อกทางด้านวันวิเศษมาแล้วก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายอีกเลยนะครับเท่ากับว่าร่างกายนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด่นพยัคฆ์นี่ก็เท่ากับว่าเรื้อเวทีไปประมาณสี่เดือนนะครับยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้หลังจากแพ้น็อกไปแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอีกหนึ่งฝ่ายนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับร่างกายมีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องมากกว่าผมดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับจังหวะฝีไม้ลายมือวงนอกก็ทำได้ดีกว่าแต่ว่าวงในอาจจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับบวกกับหน้าเสือบรรยากาศบนเวทีทางด้านฝ่ายแดงก็ดูดีกว่านะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมืออยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับร่างกายก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินด้วยนะครับ สรีระส่วนสูงนี่ใกล้เคียงกันนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรด้วยกันทั้งคู่นะครับใกล้เคียงปาดหัวตัวเท่านะครับชกมาก็ทางด้านฝ่ายแดงชกมาหนึ่งร้อยไฟทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาห้าสิบนะครับแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบเก้าทางด้านฝ่ายน้ำเงินห้าสิบแปดทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับแต่ผมดูร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่น่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับ คู่ที่สามนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายนั้นก็คือเพชรพลันชัยนะครับหรือว่าหกเก้าสุราษฎร์หรือว่าเพชรนาทรายจ่าบ่าวนาทรายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับหรือว่าปอปานีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับมีโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเขาในเหนียวนะครับสัดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ที่เวทีช่องเจ็ดหลังจากนั้นแพ้คะแนนโฟกัสแอสสันปะตองที่เวทีช่องเจ็ดนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ด้วยนะครับแพ้โฟกัสก็ไม่ได้แชมป์นะครับล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ที่สุราษฎร์ธานีนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็ชนะสองไฟต์สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์ครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์นี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัยยี่สิบสองปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมีเสี่ยวุฒิพอหลักบุญนะครับณัฐวุฒิสมสวัยนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมขวางหน้าไล่แขนฟันศอกปั้มตีรุนแรงบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะคะแนนอีสานเหนือชดบางแสนที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นก็เสมอกับยอดธงสจโต้งปาจีนนะครับที่เวทีรังสิตล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนยอดธงสจโต้งปาจีนที่เวทีรังสิตนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสามรสชาตินะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับคู่นี้นะครับต่างตึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเปิดตัวมาตอนแรกๆนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับปาฏิหาริย์นี่ก็ชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรนี่แหละครับแต่ว่าช่วงหลังจะเปลี่ยนศึกไปชกอยู่ที่ศึกเพชรยินดีซะส่วนใหญ่นะครับเท่ากับว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกไฟหนึ่งนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่จะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงเป็นเจ้าบ้านนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ถือว่ามาเยือนนะครับ คู่นี้สรีระส่วนสูงมีทางด้านฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่าชกมาก็ประมาณเกือบเกือบร้อยไฟด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงหกสิบสี่กิโลกรัมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่าหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่สรีระส่วนสูงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับวันนี้ก็อาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับแต่ถ้าพูดถึงความเชื่อถือมาตรฐานค่ายมวยทางด้านฝ่ายแดงนะครับน่าจะดูดีกว่านะครับราคาน่าจะนำหน้านะครับผมดูว่า ค่ายมวยพลันชันนะครับความเชื่อถือน่าจะดูดีนะครับราคานำหน้านะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับแต่ว่าผมชอบไปที่ความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับปลายๆนะครับน่าจะพลิกแซงเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรพลันชัยนะครับฝ่าหน้าเสือไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับลุ้นไปปลายครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชก ของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับ หนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์กลุ่มนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับก็ดูว่าสูงกว่ายาวกว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนต้นๆนำไปก่อนไปปลายน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้บางทุนด้วยเพราะว่าไปปลายหัวจิตหัวใจไม่ค่อยดีนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดาครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษลูกปั้นใหญ่ผมดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเคยแพ้มาก็จริงนะครับแต่ว่าได้มีการเคลื่อนไหวอีกหนึ่งไฟนะครับหลังจากที่แพ้มาแล้วแต่ทางด้านฝ่ายแดงหลังจากที่ชนะน็อกมาแล้วอย่างไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลยผมดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าคู่ที่สามชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษลูกปั้นใหญ่คู่ที่สี่นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปฏิหารพอหลักบุญนะครับสูงกว่ายาวกว่านะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับไปปลายน่าจะเฉือนเอาชนะเพชรพลันชัยไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่สี่นี่ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญสูงกว่ายาวกว่าลุ้นไปปลายครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ